ชีวิตลำบาก ทำกินไม่ขึ้น มีอุปสรรคขัดขวางตลอด อยากจะแก้กรรม จงทำตามนี้ แล้วชีวิตจะดีขึ้น ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ วันนี้เรามาดูเรื่องชาติก่อน และการแก้กรรมกันนะครับถามว่าเรื่องแก้กรรมที่เขาพูดกันนั้น เชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหน คำสอนเรื่องกรรมและการแก้กรรมนั้น เรื่องชาติก่อนชาตินี้ก็เป็นคำสอนหลักอย่างหนึ่งในพระพุทธศาสนา โดยมีความเข้าใจว่าโลกนี้โลกหน้ามีจริง กฎแห่งกรรมมีจริง นรกสวรรค์มีจริง คือเป็นความเชื่อที่เป็นสัมมาทิฏฐิพื้นฐาน ใครไม่เชื่อเรื่องนี้ ถือว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิคือมีความเห็นผิด เข้าใจผิด เพราะคำสอนหลักในพระพุทธศาสนา เรื่องกฎแห่งกรรมที่ว่า ใครทำอะไรแล้ว จะเกิดผลอย่างไร ทั้งชาตินี้และชาติหน้า ซึ่งเป็นสิ่งที่โยงใยกัน หากตัดตอนว่าชาติก่อนไม่มี ชาติหน้าไม่มี ตายแล้วศูนย์ ต้องถือว่าหลุดไปจากคำสอนในพระพุทธศาสนาเลย ถามว่าเราจะพิสูจน์เรื่องชาติก่อน เรื่องกรรมและการแก้กรรมได้อย่างไร ก็ต้องขอบอกว่า ถ้าจะไปพิสูจน์ให้เห็นชัดๆเลยว่า ชาติก่อนเป็นอย่างไร ก็ต้องตั้งใจนั่งสมาธิ เกิดญาณทัศนะเมื่อไร ไปดูด้วยตัวเองได้ แต่ในระหว่างที่ยังเข้าไม่ถึง เราก็สามารถตรองคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกข้อ ได้ด้วยเหตุด้วยผล และจะเห็นว่าเป็นจริงทั้งหมด เพราะไม่มีเหตุผลอะไรที่พระองค์จะทรงมาหลอกเรา และไม่เฉพาะพระองค์เท่านั้น ตั้งแต่ครั้งพุทธกาลถึงปัจจุบัน มีพระอรหันต์จำนวนมหาศาล พระอรหันต์เหล่านี้ บางรูปเป็นพระมหากษัตริย์มาก่อน บางองค์เป็นมหาเศรษฐี เป็นมหาเสนาบดี และอื่นๆอีกมากมาย ท่านเหล่านี้สละสิ่งที่ตนเคยมีทั้งหมด ไปอยู่ป่าบำเพ็ญสมณธรรมและยืนยันตรงกันว่าที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนนั้นเป็นเรื่องจริง แม้ปัจจุบันนี้ผู้ที่ปฏิบัติเข้าถึงธรรมได้ก็มีอยู่ และยืนยันตรงกันมาตลอด จริงๆแล้วอย่าว่าแต่ชาวพุทธเลย ในอเมริกาและยุโรปก็มีการสำรวจและพบว่าคนที่เชื่อเรื่องตายแล้วไม่สูญ ชาตินี้ชาติหน้ามีจริง มีถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะทางที่ตรงข้ามกับคำสอนในศาสนาของเขา และยังมีกลุ่มที่ทำการศึกษาเรื่องนี้ที่เป็นนักศึกษานักวิทยาศาสตร์รวมทีมกันไปเก็บข้อมูลที่ไหนมีคนระลึกชาติได้เขาจะไปเก็บข้อมูลทุกอย่างและมีการพิสูจน์ด้วยอย่างเช่นเด็กที่จำเรื่องราวในอดีตได้ก็ทำการพิสูจน์ซึ่งยืนยันได้ว่าไม่ใช่การแต่งเรื่องขึ้นมานะเพราะไม่ใช่วิสัยที่เด็กอายุขนาดนี้จะแต่งเรื่องราวต่างๆขึ้นมาได้นั่นเองแล้วก็มีกรณีอย่างนี้เป็นร้อยกรณีเลยเขารวบรวมขึ้นมาเป็นเล่มเพื่อเป็นหลักฐานว่าชาติก่อนมีจริงถ้าคนเราไม่เชื่อเรื่องโลกนี้โลกหน้าเขาคนนั้นจะทำบาปได้ง่ายแต่ถ้าเชื่อแล้วจะมีสติยับยั้งมีกำลังใจทำความดีความเชื่อเรื่องโลกนี้โลกหน้าจึงเป็นประโยชน์ต่อโลกและสังคมแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือมันเป็นความจริงไม่ใช่ความเชื่อนี่คือสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอรหันต์ทั้งหลายยืนยันกับเราคราวนี้เรามาดูคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากันดีกว่านะครับว่าท่านได้ตรัสถึงเรื่องกรรมว่าอย่างไรบ้างกรรมนั้นแบ่งได้หลายประเภทในที่นี้จะแบ่งประเภทตามลำดับการให้ผลของกรรมก่อนซึ่งมีทั้งหมดสี่ประเภทคือ หนึ่ง ครุกรรมคือกรรมหนักใครทำครุกรรมถ้าเป็นกรรมฝ่ายดีก็ปิดอบายไปเลยละโลกแล้วไปสู่สุคติภูมิแน่นอนคือไปสวรรค์ไปเป็นพรหมและอรูปพรหมถึงท่านจะเคยทำบาปเท่าไหร่ก็ตามปิดประตูเลยนะซึ่งจะขอยกตัวอย่างครูกรรมฝ่ายดีให้ฟังนะครับนั่นก็คือการได้ฌานสมาบัตินั่นเองคือการนั่งสมาธิจนได้ดวงสว่างใสๆได้ประถมฌานเป็นต้นไป ใครเคยทำกรรมไม่ดีอะไรก็ตามถ้านั่งสมาธิจนได้ประถมฌานเกิดดวงใสๆนิ่งที่กลางท้องปิดอบายเลยชาตินี้ส่วนครูกรรมฝ่ายบาปได้แก่อนันตริยกรรมห้าคือหนึ่งฆ่าพ่อสองฆ่าแม่สามฆ่าพระอรหันต์สี่ทำร้ายพระพุทธเจ้าจนห่อพระโลหิตและข้อห้าคือการทำให้พระสงฆ์แตกกันหรือสังฆเภทนั่นเองในห้าข้อนี้ใครทำลงไป ต่อให้เคยทำความดีเท่าไหร่หรือภายหลังไปทำบุญเท่าไหร่ก็ตามตกนรกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับปิดสวรรค์ปิดนิพพานชาตินั้นไม่มีทางขึ้นสวรรค์และหมดสิทธิ์เข้าสู่พระนิพพานเลยที่หนักที่สุดคือสังฆเภททำให้สงฆ์แตกกัน ใครไปยุให้พระทะเลาะกัน รู้เถอะว่ากรรมหนักที่สุดยิ่งกว่าฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์หรือทำร้ายพระพุทธเจ้าจนห่อเลือดเสียอีกเพราะการทำให้สงฆ์แตกกันนั้นเป็นกรรมหนักมากและสร้างความเสียหายใหญ่หลวงถ้าหากไปทำผิดเข้าแล้วบุญไม่ได้ช่วยอะไรเลยหรือช่วยเหมือนกันแต่ช่วยแค่ให้พ้นจากนรกขุมลึกมาอยู่ขุมตื้นเท่านั้นอย่างไรก็ต้องตกนรก สอง อาสันนกรรมคือกรรมก่อนตายก่อนตายคิดถึงอะไรสิ่งนั้นจะให้ผลก่อนคนเราทำทั้งบุญทั้งบาปมามากมายถ้าก่อนตายใจนึกถึงบุญกุศลใจสว่างผ่องใสจะทำให้ไปสวรรค์แต่ถ้าก่อนตายนึกถึงเรื่องไม่ดีเป็นอกุศลเศร้าหมองก็จะต้องไปอบายโบราณจึงบอกคนใกล้ตายว่าให้นึกถึงพระเพราะรู้หลักนี้ดีรู้ว่านึกถึงพระรัตนตรัยใจจะได้สว่างและจะได้ไปดีแล้วถามว่าบาปที่ทำนั้นหายไปไหนหรือเปล่าก็ต้องขอบอกว่าไม่หายไปไหนนะแต่จะให้ผลทีหลัง สาม อาจินกรรมบางคนรู้หลักว่าทำใจใสๆนึกถึงพระนึกถึงสัมมาอรหังแล้วจะไปดีเลยคิดว่าต่อจากนี้ไปทำอะไรตามใจชอบได้เลยใกล้ตายเมื่อไหร่ค่อยสัมมาอรหังค่อยนึกถึงพระไปดีแน่นอนแต่พอถึงเวลาจริงๆตั้งตัวไม่ติดแล้วถ้าทุกขเวทนาบีบคั้นก็จะนึกถึงบุญไม่ออกจะนึกถึงแต่สิ่งที่ทำจนคุ้นเคยเสี่ยงมากหนามีโอกาสไปอบายมากถ้าจะให้ปลอดภัยแน่นอนต้องทำดีเป็นอาจินกรรมคือทำบ่อยๆสม่ำเสมอพอใกล้ตายเราจะนึกถึงบุญออกและสี่กตัตตากรรมคือกรรมเล็กๆน้อยๆผู้ที่ทำไม่มีเจตนาให้ผลเป็นลำดับสุดท้ายถ้าไม่มีกรรมอย่างอื่นมากมายกรรมเล็กๆน้อยๆนี้ก็จะส่งผลที่จริงเรื่องกรรมนั้นมีความซับซ้อนมากยังมีรายละเอียดมากกว่านี้อีกมากมายนะครับถามว่ามีวิธีตัดกรรมแก้กรรมตามหลักพระพุทธศาสนาบ้างไหมและต้องทำอย่างไรบ้างอันนี้ก็ต้องขอบอกว่าวิบากกรรมนั้นเกิดจากสิ่งที่เราเคยทำไว้ในอดีตแล้วเกิดเป็นผลบาปตามมาถ้าจะแก้ไขต้องเอาบุญแก้ให้เราสร้างบุญทั้งทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาสิ่งนี้แหละที่จะช่วยเราได้แล้วขอให้อยู่ในบุญเท่านั้นประการสำคัญอย่ามุ่งแต่เพียงว่าจะไปแก้ไขวิบากกรรมในอดีตที่สำคัญคือต้องระวังอย่าไปสร้างเหตุที่ไม่ดีในปัจจุบันด้วยคืออย่าสร้างกรรมใหม่นั่นเอง อะไรที่ไม่ดีอย่าทำนะสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งคืออกุศลกรรมสิบประการคือการฆ่าสัตว์เบียดเบียนรังแกสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามผิดลูกผิดเมียผู้อื่นโกหกหลอกลวงพูดส่อเสียดยุยงให้แตกความสามัคคีพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อมีความโลภอยากได้ของของผู้อื่นคิดร้ายปองร้ายผู้อื่นเห็นผิดจากทำนองคลองธรรมและสมัยนี้มีเรื่องที่ต้องระวังอย่างหนึ่งเพราะเมื่อก่อนโอกาสพูดคำหยาบไม่มีมากเพราะพูดแล้วกลัวเขาโกรธเดี๋ยวเราจะเดือดร้อนแต่ตอนนี้เทคโนโลยีพัฒนาไปไกลโอกาสที่จะพูดคำหยาบโดยไม่ถูกโจมตีกลับจังๆมีมากยิ่งขึ้นอย่างเช่นการไปให้ความคิดเห็นในเว็บบอร์ดให้ความเห็นท้ายข่าวในอินเทอร์เน็ตอย่างนี้เป็นต้นเขียนว่าเขาไปแล้วคนอ่านไม่รู้ว่าใครเขียนดังนั้นเราจึงเห็นว่าสำนวนในอินเทอร์เน็ตใช้คำค่อนข้างแรงเพราะผู้เขียนเหมือนไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยอยากว่าใครก็ว่าได้เลยและถ้าไม่มีความผิดจริงๆตำรวจไม่มาสืบสวนจริงๆจังๆอาจจะไม่รู้ว่าใครเป็นคนว่าแต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นกฎแห่งกรรมส่งผลเสมอถึงแม้ว่าไม่มีใครรู้เราคงไม่ต้องรับผลกรรมแห่งการกระทำจริงๆแล้วต้องรับเพราะไม่มีอะไรหนีพ้นกฎแห่งกรรมกฎแห่งกรรมนั้นศักดิ์สิทธิ์กว่ากฎหมายบ้านเมืองเสียอีกน่ากลัวกว่าด้วยแล้วถ้าเราเกิดเข้าใจผิดผสมโรงโจมตีไปกับเขาด้วยทั้งที่จริงๆแล้วไม่ได้เป็นอย่างที่เราเข้าใจ วิบากกรรมเกิดขึ้นหนักเลยนะยิ่งประเด็นที่เกี่ยวกับทางศาสนาไปตำหนิติติงโจมตีวิจารณ์ผู้ทรงศีลวิบากกรรมยิ่งหนักพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบอกว่าผู้ประทุษร้ายบุคคลที่ไม่ประทุษร้ายผลแห่งวิบากกรรมย่อมกลับไปสู่ผู้กระทำเองเหมือนคนเอาธุลีพุ่งซัดทวนลมไป ธุลีก็จะปลิวมาเต็มหน้าเราเองฉะนั้นอย่าทำเด็ดขาดนะถ้าไปเห็นผลของวิบากกรรมด้วยตัวเองก็จะรู้ว่าน่ากลัวมากไม่คุ้มกันเลยนะถ้าเราไม่ทำอกุศลกรรมสิบข้อก็เหมือนกับว่าเราได้สร้างเกราะป้องกันตัวเองไว้ดีพอสมควรและถ้าไม่ยุ่งอบายมุขด้วยถือว่าชีวิตปลอดภัย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนี่คือสิ่งที่เราควรทำให้ถูกต้องในปัจจุบันและอดีตที่ผิดพลาดทั้งหลายลืมให้หมดนึกแต่เรื่องดีๆแล้วตั้งใจทำความดีทุกชนิดอย่างเต็มที่อะไรที่ไม่ถูกจะไม่ทำอีกเด็ดขาดถ้าทำได้อย่างนี้เราก็จะมีความสุขต่อไปในอนาคตข้างหน้า ลองน้อมนำไปปฏิบัติกันดูนะครับสำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านผู้บังเกิดจิตศรัทธาจากการได้ฟังเรื่องราวธรรมะในวันนี้และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเราทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับสาธุ